กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งอายุ 12 ปี ชื่อว่าอาทิตย์ อาทิตย์เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่เนื่องด้วยครอบครัวของอาทิตย์นั้นเป็นครอบครัวที่ยากจน พ่อกับแม่ไม่สามารถจะส่งเสียอาทิตย์เรียนชั้นมัธยมศึกษาได้ ทั้งสองคนกลุ้มใจมาก จึงได้มานั่งปรึกษาหารือกัน โอ้ย แม่มึง ข้ากลุ้มใจเหลือเกินนะ กลุ้มใจอะไรเหรอจ๊ะ ก็ลูกชายของเรานะสิ อาทิตย์อะเรียนเก่งเรียนดี ว่านอนสอนง่าย ปีเนี้ยก็จบป.6 แล้วอะ แล้วยังไงล่ะจ๊ะพี่ ก็ลูกเราก็ต้องต่อระดับมัธยมศึกษา ตอนเนี้ยบ้านเราไม่มีเงินเลยอย่าว่าแต่เงินส่งเสียลูกให้ได้ร่ำได้เรียนเลยแม่มึง เงินจะไปซื้อข้าวสารมากอกหม้อก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วว่ะ นั่นน่ะสิจ๊ะพี่ บ้านเราว่ายากจนจริงๆ ลูกก็ดันมาเรียนเก่งซะอีก น่าสงสารจริงๆนะจ๊ะพี่ โธ่แบบเนี้ยลูกเราก็คงจะเรียนจบแค่ชั้นป.6 แล้วก็คงมาทำงานรับจ้าง หากินแบบเราสองคนผัวเมีย คงจะอาบเหงื่อต่างน้ำ อดมื้อกินมื้อ ไม่แตกต่างจากเราสองคนผัวเมียหรอกจ้ะพี่ โถเอ้ย พี่อะเสียใจเหลือเกิน โธ่ สู้อุตส่าห์หาเงินส่งเสียให้ลูกเรียนถึงชั้นป.6 ได้แล้ว อีกแค่นิดเดียวเอง ทำไมพี่ถึงไม่มีปัญญาส่งเสียลูกเลย งานการก็ทำแสนหนัก เงินทองกลับไม่มีเก็บ โอ้ยทำไมชีวิตของพี่มาถึงแสนเศร้าขนาดนี้เนี่ย พี่ พี่อย่าเอาแต่โทษตัวเองเลยจ้า วาสนาของเรามันมีแค่นี้ เงินทองทรัพย์สินของเราไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เออพี่ ฉันนึกออกแล้ว ว่าจะหาทางออกกันยังไงดีอะ อะไรอะ เราจะหาทางออกกันยังไงดีอะ พี่จ๊ะ คือว่าลุงของหนูอะอยู่ที่วัดหลวงในตัวจังหวัดน่ะ วัดนั้นน่ะเขารับสามเณรไปเรียนหนังสือด้วยนะพี่ โอ้ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็พาไอ้อาทิตย์ลูกชายเราอะไปฝากตัวกับหลวงลุงดีหรือเปล่าล่ะแม่มึง จ้าพี่ ดีเหลือเกิน เนี่ยฉันเพิ่งคิดออก ถ้าวิธีเนี้ยคงจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้ลูกเรามีการศึกษาที่ดีนะจ๊ะพี่ โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย เนี่ย แล้วโรงเรียนวัดเนี่ย เขาให้เด็กที่พ่อแม่พาไปอยู่เรียน หรือว่าถ้าหากจะเรียนน่ะต้องบวชเป็นเณรซะก่อนละแม่มึง อ๋อ เห็นตอนที่ฉันไปหาหลวงลุงอะพี่ ฉันจำได้ว่าที่วัดน่ะ มันไม่มีเด็กฆราวาสนะจ๊ะ ลูกโยมไม่มีเลย ถ้าจะเรียนน่ะ ต้องบวชเป็นสามเณรก่อนนะจ๊ะพี่ แบบเนี้ยเราจะไหวหรือเปล่าล่ะ ต้องซื้อบาตรซื้อผ้าส่งให้เณรเขาด้วยหรือเปล่า โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องปรึกษาหลวงลุงเขาละล่ะ คงจะมีทางออกนะแม่มึงนะ โธ่ ยังไงซะก็ขอให้ลูกเราได้เรียนก็แล้วกัน ถ้ายังไงพรุ่งนี้เราเดินทางไปหาหลวงลุงแต่เช้าเลยนะ จ้ะพี่ เอ้า แล้วว่าแต่ว่าพี่อ่ะต้องไปรับจ้างไถนาให้บ้านตาเรืองไม่ใช่เหรอ จะเอาเวลาที่ไหนไปหาหลวงลุงกับฉันล่ะ โอ้ใช่ พี่นึกออกพอดีเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะวันไปกับลูกได้ไหม นะ ไปแทนพี่หน่อย แล้วไปวันหลังไม่ได้เหรอจ๊ะพี่ โอ้ยไม่ได้หรอกวัน ไปพรุ่งนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะ ความเป็นลุงเป็นหลานน่ะ ยังไงซ้ำมันก็ค้ำคอหลวงลุงเขาอยู่ แกไม่ทิ้งเราหรอก แกเมตตาเราอยู่แล้ว พรุ่งนี้ไปแต่เช้านะน้องนะ จ้ะพี่ ถ้างั้นพรุ่งนี้หนูจะพาลูกไปหาหลวงลุงแต่เช้านะจ๊ะ ดีมาก จนเช้าวันต่อมา แม่ของอาทิตย์กับอาทิตย์ก็ได้เดินทางไปหาหลวงลุงคง อยู่ที่วัดในตัวจังหวัด นมัสการเจ้าค่ะหลวงลุง โอ้ ไปไหนมาละวัน มาหาหลวงลุงได้เนี่ย หลวงลุงเจ้าค่ะ หนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาหลวงลุงเจ้าค่ะ ว่าไงอ่ะ อาทิตย์กราบหลวงลุงเขาสิลูก ผมกราบครับ หลวงตา โอ้ อันนี้มันใครเนี่ยน้องวัน ก็เจ้าอาทิตย์ ลูกชายของวันเองนะจ้า โอ้ เจ้าอาทิตย์โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย จ้าหลวงลุง น่าเสียดายเหลือเกินน่ะ ที่พ่อวันน่ะ ไม่มีโอกาสได้เห็นหลานของเขาโตแบบเนี้ย โอ้ ไอ้จอนน้องชายของหลวงลุงมันก็ชิงตายไปซะก่อน เอาละไม่เป็นไรหรอก ชื่ออาทิตย์ใช่ไหมเล่า ใช่ครับ หลวงตา อ้าว แล้ววันนี้วันพาลูกมาหาหลวงลุงเนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีเจ้าค่ะหลวงลุง หลวงลุงเจ้าค่ะ เมตตาหลานด้วยนะเจ้าค่ะ หลานสิ้นไร้ไม้ตอก การงานการเงินอาชีพก็แสนฝืดเคือง หลวงลุงเจ้าค่ะ เจ้าวันลูกชายหนูเนี่ย เรียนเก่งเหลือเกิน เรียนได้ที่หนึ่งแทบทุกปีเลย เนี่ยจบป.6 แล้วเจ้าค่ะ โอ้ ก็ดีแล้วนี่ จบป.6 แล้วก็เรียนต่อได้เลยนะ ตั้งอกตั้งใจเรียนอย่าเก็บมันเหล็กเกเรล่ะ ตั้งใจเรียนให้เป็นเจ้าคนนายคน โตขึ้นมาก็เลี้ยงดูพ่อแม่นะ อาทิตย์นะ ครับหลวงตา ผมจะทำตามอย่างที่หลวงตาสอนนะครับ เด็กดีลูกเด็กดี โธ่หลวงลุงเจ้าค่ะ เรื่องนี้แหละเจ้าค่ะ ที่อีฉันกับผัวกลุ้มใจเหลือเกินน่ะ อ้าวกลุ้มใจเรื่องอะไรอะวัน ลูกเรียนเก่งขนาดนี้ เราก็ต้องภูมิอกภูมิใจ ขวนขวายหาทางให้ลูกเรียนให้ได้สิ หลวงลุงเจ้าค่ะ อีฉันน่ะไม่มีเงินเลย ทั้งอีฉันทั้งผัวเงินเก็บเงินกำไม่มีเลยสักบาทนะเจ้าค่ะ บากหน้ามาหาหลวงลุงก็หวังอยากจะพึ่งความเมตตาของหลวงลุงอ่ะ หลวงลุงเจ้าค่ะ ฝากเจ้าอาทิตย์ได้ให้บวชเป็นเณรเพื่อได้เรียนหนังสือที่วัดได้หรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะ โอ้เป็นแบบนี้นี่เองเหรอไม่ยากไม่ยาก ดีแล้วดีแล้วที่บอกตรงๆแบบนี้ เอาอาทิตย์ ถ้าอย่างนั้นน่ะสะดวกหรือเปล่าที่ต้องบวชเพื่อบวชเรียนนะลูก ครับหลวงตา ผมสะดวกครับ ขอแค่ได้เรียนหนังสือ จบมาจะได้มีงานมีการทำมาเลี้ยงดูพ่อแม่ ไอ้เรื่องบวชแค่นี้ผมยอมครับ หลวงตา โอ้เด็กดีลูกเด็กดี เอานะวันสบายใจ วันไหนก็เตรียมตัว พาเจ้าอาทิตย์มาอยู่กับหลวงลุงที่วัดได้เลยนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีเรียน หลวงลุงจะส่งเสียเองให้ทั้งหมดเลย หลวงลุงเจ้าคะ แล้วเรื่องข้าวของเครื่องใช้ของเณร พวกจีวร พวกผ้าเหลือง แล้วก็บาตรอีกอ่ะ หนูไม่มีนะคะ หลวงลุง หลวงลุงคะจัดการให้หนูด้วยได้หรือเปล่าเจ้าคะ โอ้ไม่เป็นไรวันไม่เป็นไร เดี๋ยวหลวงลุงจัดการให้ทุกอย่างนั่นแหละ เณรบวชใหม่ที่วัดน่ะเขามีของพวกนี้ให้อยู่แล้ว มันก็เหมือนกับข้าวของเครื่องใช้ของพระท่านนั่นแหละ อันเดียวกันเลย สบายใจได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เจ้าค่ะหลวงลุง หลวงลุงเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะหลักฐานการศึกษาของเจ้าอาทิตย์สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็หลักฐานเอกสารทุกอย่างของหลานมันน่ะ หลวงลุงเจ้าค่ะ หนูฝากอาทิตย์ไว้กับหลวงลุงวันนี้ได้เลยหรือเปล่าเจ้าค่ะ โอ้ วันนี้เลยเหรอ เอาแล้วอาทิตย์ล่ะอยู่ได้หรือเปล่าลูก อยู่ได้ครับหลวงตา ผมอยู่ได้ครับ ผมกราบขอบพระคุณหลวงตาในความเมตตาของหลวงตาด้วยนะครับ โอ้ ฉลาดหลักแหลมจริงๆนะลูกของวันเนี่ย เข้าอกเข้าใจพูด อยู่เป็นทำให้คนรักคนใคร่ได้ ใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียว เอาละ ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้ววันก็เดินทางกลับบ้านได้เลย ส่วนเจ้าอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวหลวงลุงสะดวกวันไหนก็จะให้บวช แล้วจะส่งข่าวไปนะวันนะ เจ้าค่ะหลวงลุง หนูกราบหลวงลุงเลยนะเจ้าค่ะ เดินทางปลอดภัยลูก หลังจากนั้นวันก็เดินทางกลับบ้าน เธอดีใจมาก ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดไหนมาบรรยายได้หมด และเมื่อเธอมาถึงบ้านก็ปรากฏว่าผัวของเธอก็นั่งรออยู่ที่ตะแคร่หน้าบ้านพอดี เป็นยังไงบ้างวัน พาลูกไปหาหลวงลุงอ่ะ หลวงลุงเขาว่ายังไงบ้าง ดีจ้ะพี่ ข่าวดีเลยจ้า หลวงลุงอ่ะท่านยอมช่วยเหลือทุกอย่างเลย ท่านไม่ว่าอะไร โอ้ แล้วเรื่องผ้าเหลือง เรื่องบาตร เรื่องข้าวของเครื่องใช้เล่า เป็นยังไงบ้าง ต้องเสียอะไรบ้างหรือเปล่าวะ ไม่เสียจ้ะพี่ หลวงลุงอ่ะท่านดูแลให้หมดทุกอย่างเลย ท่านบอกว่าไอ้ของพวกเนี้ย ที่วัดก็มีอยู่แล้วจ้ะพี่ บอกเราไม่ต้องเป็นห่วงจ้า โอ้ ดีเหลือเกิน หลวงลุงท่านเมตตากับเราแท้ๆเลยนะวันนะ จ้ะพี่ เนี่ย หลวงลุงท่านบอกว่า ถ้าได้เลิกบวชเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวท่านจะส่งข่าวมาบอก ให้เราอ่ะไปบวชลูกนะจ๊ะพี่ โอ้ได้ วันไหนที่ท่านโทรมา วันก็รีบบอกพี่เลยนะ จ้ะพี่ และหลังจากวันนั้นผ่านไปอีก2 อาทิตย์กว่าๆเห็นจะได้ หลวงลุงก็ได้ส่งข่าว บอกกับสองผัวเมียคู่นี้ให้ไปบวชลูกชาย และหลังจากที่บวชลูกชายเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ดีใจมาก แต่ก็ต้องเดินทางกลับ ปล่อยให้เณรอาทิตย์ได้อยู่ที่วัดแห่งนั้นเพื่อจะได้เรียนหนังสือต่อไป หลังจากที่เณรอาทิตย์ได้เข้าเรียนก็ปรากฏว่าเณรไม่ทำให้ใครผิดหวัง แกตั้งอกตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ ด้วยหมายใจว่าจะตั้งใจเรียน เพื่อวันหนึ่งจะได้เรียนสูงๆ จะได้มีงานมีการทำดีๆ เพื่อกลับมาเลี้ยงพ่อแม่ สามเณรอาทิตย์เป็นเด็กเรียบร้อย ว่านอนสอนง่าย ครูบาอาจารย์สั่งสอนเณรอาทิตย์ก็เชื่อฟังแต่โดยดี และไม่เคยโต้เถียงเลยสักคำ และในบรรดาครูอาจารย์ก็จะมีพระรูปหนึ่ง อายุประมาณ 30 กว่าๆถือว่าเป็นพระหนุ่มไฟแรง พระรูปนี้ได้สอนที่ชั้นเรียนของเณรอาทิตย์ด้วย และดูเหมือนว่าท่านจะเมตตา และมีความสนใจเณรอาทิตย์เป็นพิเศษอีกด้วย หลายครั้งที่พระรูปนี้ได้เรียกเณรอาทิตย์ที่บริเวณกุฏิพระของท่าน เป็นยังไงบ้างเณรอาทิตย์ มาอยู่ที่นี่มีอะไรขับข้องหมองใจบ้างหรือเปล่า ไม่มีครับพระอาจารย์ ไม่มีอะไรที่ลำบากใจเลยครับ แล้วกับเพื่อนฝูงล่ะ เป็นยังไงบ้าง เข้ากันได้ดีหรือเปล่า มีใครมารังแกเณรอาทิตย์ไหม ไม่มีครับอาจารย์ เพื่อนๆทุกคนดีกับผมหมดเลยครับ แล้วเงินทองล่ะเณรพอใช้หรือเปล่า ก็พอใช้ครับอาจารย์ เงินทองไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ผมบวชเป็นเณรไม่ค่อยได้ซื้ออะไร เงินทองเลยไม่ค่อยจำเป็นครับ ดีแล้วเณรอาทิตย์ ตั้งอกตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือให้ดีนะลูกนะ โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ถ้าเกิดว่าบวชไปแล้วไม่อยากจะสึก ก็บวชเรียนต่อไปเลย จะได้เป็นพระอาจารย์พระครู คอยสั่งสอนเด็กนักเรียน สั่งสอนพระ สั่งสอนลูกเณรต่อไปนะ เณรอาทิตย์นะ ครับ พระอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากครับ แล้วว่าแต่ว่าอาจารย์วุฒิมีอะไรจะสอบถามผมอีกหรือเปล่าครับ ก็ไม่มีหรอกเณร ถ้าอย่างนั้นเณรอาทิตย์ก็ไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะ ครับ อาจารย์กราบขอบพระคุณอาจารย์มากครับ พระอาจารย์วุฒิดูเหมือนว่าท่านจะมีความสนอกสนใจในตัวของสามเณรอาทิตย์เป็นอย่างมาก แต่ไม่ได้มีเพียงแค่สามเณรอาทิตย์คนเดียวเท่านั้นครับ ที่อาจารย์วุฒิท่านสนใจ ยังมีสามเณรอีกเยอะแยะมากมาย ที่พระอาจารย์วุฒิท่านคอยให้ความเมตตา และคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ แต่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่งจริง ๆ ครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าสามเณรหลายๆ รูปที่พระอาจารย์วุฒิให้การดูแลอยู่นั้น ปรากฏว่าแต่ละรูปนั้นหน้าตาหล่อเหลา ผิวขาว และดูสะอาดสะอ้านแทบทุกคน และมีบ่อยครั้งที่พระอาจารย์วุฒิมักจะพาสามเณรเหล่านั้น ขึ้นไปนั่งสนทนากันอยู่ในกุฏิของแก แต่ไม่ได้ไปทีเดียวทั้งหมด ไปวันละคน บางครั้งก็3 วัน1คน บางครั้งก็อาทิตย์ละ1ครั้ง เป็นแบบนี้อยู่นานครับท่านผู้ฟัง จนเณรอาทิตย์สนใจว่าทำไมพระอาจารย์วุฒิจึงได้พาสามเณรหน้าตาหล่อๆบางรูป ขึ้นไปพูดคุยในกุฏิบ่อยครั้งเหลือเกิน แต่ด้วยความที่สามเณรอาทิตย์เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆ จึงไม่อยากจะพูดคุยสอบถามเรื่องนี้ให้ระคายใจพระอาจารย์ แกจึงเก็บความคิดนี้เอาไว้ในใจ ไม่ได้บอกให้ใครรู้แม้แต่คนเดียว และแล้ววันหนึ่งความลับของพระอาจารย์วุฒิสามเณรอาทิตย์ก็รับรู้เข้าจนได้ เมื่อวันหนึ่งพระอาจารย์วุฒิได้เรียกสามเณรอาทิตย์ให้เข้าไปนั่งเล่นในห้องกับแก โดยแกให้เหตุผลการเข้าไปนั่งในกุฏิของแกครั้งนี้ว่า แกจะสอนพิเศษให้สามเณรอาทิตย์นั่นเองครับท่านผู้ฟัง และเมื่อสามเณรอาทิตย์ได้รู้อย่างนั้น ก็เกิดความเกรงใจพระอาจารย์วุฒิเพราะคิดว่าพระอาจารย์วุฒิจะพาตัวเองไปติวหนังสือ ก็เลยได้ตามพระอาจารย์วุฒิเข้าไปในกุฏิแต่โดยดี เป็นยังไงบ้างล่ะสามเณรอาทิตย์เรียนหนังสือไม่เข้าใจอะไรบ้าง ก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับ พระอาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ เอ้า แล้วเพื่อนๆไม่มีใครติวให้เลยเหรอจ๊ะ ไม่ครับอาจารย์ ไม่มีเลยครับ เพื่อนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจวิชานี้ทั้งนั้นนะครับ โอ้ ใช่จริงๆด้วย วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ค่อยมีใครถนัดสักเท่าไหร่เลย อ่ะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะสอนพิเศษให้เณรอาทิตย์ก็แล้วกันนะ ครับอาจารย์ อาจารย์ครับ คือว่า อะไรเหรอเณรอาทิตย์ ผมว่าพาเพื่อนๆสามเณรที่ไม่เข้าใจในวิชาเรียนน่ะ วันหลังนะครับ เราเปิดติวเป็นการสอนพิเศษนอกเวลาเรียนดีหรือเปล่าครับพระอาจารย์วุฒิ โอ้ เณรอาทิตย์ เณรนี่เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักห่วงเพื่อนฝูงด้วยนะ เอาละ ดีแล้ว ถ้าเณรอาทิตย์คิดเห็นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพระครู จะเปิดสอนพิเศษให้กับสามเณรที่มีความคิดอยากจะเรียนนอกเวลาเรียนดีหรือเปล่าเณรอาทิตย์ ครับพระอาจารย์ดีมากเลยครับ ถ้าได้อย่างนั้นน่ะ ผมว่าพวกผมจะตั้งใจเรียนมากขึ้น คิดว่าแต่ละวิชาเนี่ยก็คงจะเข้าใจ คงจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับอาจารย์ ใช่ ใช่จริงๆด้วยเณรอาทิตย์ ว่าแต่ว่าเณรอาทิตย์หิวน้ำหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่หิวเท่าไหร่ครับอาจารย์ นั่งรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาน้ำหวานมาให้ฉัน พอพูดจบ พระอาจารย์วุฒิก็เดินไปที่ตู้เย็น แกเอาน้ำส้มเทใส่แก้ว พร้อมกับผสมยาอะไรก็ไม่รู้ เป็นผงสีขาวๆ ผสมลงไปในแก้วน้ำส้ม เพื่อให้สามเณรอาทิตย์ฉัน ได้แล้วสามเณร นี่จากน้ำส้ม หวานเจี๊ยบ ฉันสิ ฉันเร็วๆเลยกำลังเย็นๆ เย็นชื่นใจแบบเนี้ย ฉันลงไปเนี่ย รับรองเลยว่า energy ในการเรียนเนี่ย จะพุ่งพล่านทีเดียวนะจ๊ะ ครับอาจารย์กราบขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่เมตตา เอาละ ฉันได้แล้ว หลังจากนั้นสามเณรอาทิตย์ก็ยกแก้วน้ำส้มขึ้นฉัน ฉันรวดเดียวหมดแก้วเลยทีเดียว และหลังจากที่สามเณรอาทิตย์ฉันน้ำส้มจนหมดแก้วแล้ว แกก็ได้นั่งพูดคุยกับพระอาจารย์วุฒิตามปกติ แต่หลังจากที่สามเณรอาทิตย์พูดคุยกับพระอาจารย์วุฒิอยู่ได้เพียงไม่นานก็ปรากฏว่าก็ได้เกิดสลบลง พอสามเณรอาทิตย์สลบ พระอาจารย์วุฒิก็เขย่าตัวของสามเณรเบาๆ พร้อมกับเรียกถาม สามเณร สามเณรอาทิตย์เป็นอะไรอ่ะ ทำไมถึงหลับอย่างเงี้ย ง่วงเหรอ ถ้าง่วงเนี่ยก็กลับไปนอนที่กุฏินะ พระอาจารย์วุฒิแกก็แกล้งพูดไปอย่างนั้นเองครับท่านผู้ฟัง จริงๆแล้วแกเป็นคนวางยาสามเณรอาทิตย์ แล้วยาที่สามเณรอาทิตย์ฉันไปนั้นก็คือยาสลบนั่นเอง และเป้าหมายต่อไปของพระอาจารย์วุฒิแกก็ค่อยๆถอดผ้าเหลืองของสามเณรอาทิตย์ออกทุกๆชิ้น จนเหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่า ไม่มีอาภรณ์ใดๆปกปิดร่างกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้ ขาว ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะจริงๆสามเณรอาทิตย์ ไม่เสียแรงเลยที่อุตส่าห์เลี้ยงต้อยมาแต่เทอมแรกแหม่น่ากินแบบนี้ รู้อย่างนี้เนี่ยวางยาสลบตั้งนานแล้ว เป็นของพระอาจารย์เถอะนะสามเณร <laughs> และหลังจากที่พระอาจารย์วุฒิคิดใคร่ครวญอยู่เพียงครู่เดียว แกก็ตัดสินใจทำเรื่องสุดแสนและยำต่ำช้ากับสามเณรอาทิตย์ ไม่ต้องให้อธิบายนะครับท่านผู้ฟังว่าทำกันแบบไหน เพราะว่าเรื่องที่ผมเล่าอยู่เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไม่นานในสังคมไทยนี่เองครับ และเรื่องนี้ก็เป็นข่าวที่โด่งดังมาก บรรยายพอแค่ให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจในเหตุการณ์นะครับ และหลังจากที่พระอาจารย์วุฒิเสร็จกิจกับสามเณรอาทิตย์แล้ว แกก็จับเณรอาทิตย์นุ่งห่มผ้าเหลืองตามปกติ จนช่วงเวลากลางดึกสามเณรอาทิตย์ก็ฟื้นจากการสลบ พระอาจารย์วุฒิที่นั่งดูอยู่ ก็เริ่มบทสนทนากับเณรอาทิตย์ เป็นยังไงบ้างเณรอาทิตย์ หลับสบายหรือเปล่า ผมหลับตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์ ก็ติวหนังสือเพลินๆแล้วเณรอาทิตย์ก็หลับไปเลยอะ ติวหนังสืออะไรครับ ผมไม่เห็นรู้สึกว่าผมได้อ่านหนังสือเล่มไหนเลยครับพระอาจารย์ ก็นั่นแหละ เณรอาทิตย์อ่ะคงจะเหนื่อยคงจะเพลีย ยังไม่ทันได้เปิดหนังสือเลย มีเพียงแค่อาจารย์นั่นแหละที่เปิดหนังสือ แล้วก็บรรยายได้เพียงแค่ไม่กี่หน้าสามเณรอาทิตย์ก็เผลอหลับไป เนี่ยอาจารย์เห็นว่าหลับกำลังสบาย ก็เลยไม่อยากจะปลุกนะจ๊ะ แล้วเนี่ยสามเณรอาทิตย์ตื่นพอดีแล้วหลับสบายหรือเปล่าจ๊ะ หลับสบายครับอาจารย์ อาจารย์ครับ คือว่า ผมไม่อยากจะติวต่อแล้วครับ ผมขอกลับห้องได้ไหมครับ เดี๋ยววันหลังค่อยติวใหม่ได้หรือเปล่าครับ พระอาจารย์ ก็ได้สิเณรอาทิตย์ อาจารย์ก็ว่าจะบอกให้เณรอาทิตย์กลับกุฏินั่นแหละ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปบิณฑบาตนะครับ ครับอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นผมกราบลาพระอาจารย์นะครับ อ่ะโอเคเณรอาทิตย์ เดินดีๆนะ อาจารย์ไม่ไปส่งนะอันนี้ไฟฉาย เดินถือไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาคืนอาจารย์นะ ครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากครับ และหลังจากที่พูดเสร็จ เณรอาทิตย์ก็เดินถือไฟฉายส่องเพื่อไล่ความมืดเดินไปที่กุฏิของตนเอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าพระอาจารย์วุฒิไม่ได้มีความสนอกสนใจอะไรในตัวของสามเณรอาทิตย์อีกเลย อยู่ดีๆก็หายแซบหายสอย ไม่เอาอกเอาใจไม่ให้ความสำคัญเหมือนกับเมื่อก่อน ทำเหมือนกับว่าสามเณรอาทิตย์ไม่มีตัวตนเลยก็ไม่ปานครับท่านผู้ฟัง จนอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาสามเณรอาทิตย์จำได้ว่าตนกับพระอาจารย์วุฒิได้นัดกันว่าจะจัดกิจกรรมติวหนังสือให้กับสามเณร ที่เรียนไม่ทันเพื่อนให้พระอาจารย์วุฒิได้ติวให้ เมื่อสามเณรอาทิตย์คิดได้ดังนั้นแกจึงได้เดินไปหาพระอาจารย์วุฒิที่กุฏิ เวลานั้นเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ครับท่านผู้ฟัง พอสามเณรอาทิตย์เดินไปถึงกุฏิของพระอาจารย์วุฒิ แกก็ต้องสะดุ้งตกใจสุดชีวิต เมื่อสามเณรอาทิตย์กำลังจะเดินผ่านหน้าต่างห้องของพระอาจารย์วุฒิก็ได้ยินเสียงอื้ออื้ออ้าอ้าของพระอาจารย์วุฒิไม่รู้ว่าแกทำอะไร และด้วยความสงสัยนั้นสามเณรอาทิตย์จึงได้แอบดูที่รอยปริของหน้าต่าง และภาพที่ปรากฏต่อหน้าของสามเณรอาทิตย์นั้นสร้างความตกใจให้กับสามเณรอาทิตย์เป็นที่สุด เพราะว่าภาพที่ปรากฏต่อหน้าก็คือภาพของพระอาจารย์วุฒิกำลังทำเรื่องอย่างว่ากับสามเณรรูปนั้นอยู่ ซึ่งสามเณรดังกล่าวก็คือเพื่อนของสามเณรอาทิตย์นั่นเองครับท่านผู้ฟัง สามเณรอาทิตย์ตกใจปากคอสั่นมือไม้เย็นไปหมด แต่เมื่อสามเณรอาทิตย์คิดได้แกก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่แกมี แกค่อยๆเดินถอยหลังแล้วก็เดินไปที่กุฏิเจ้าอาวาส หมายใจว่าจะไปบอกเรื่องราวทั้งหมดที่ตนเองเห็นที่กุฏิของอาจารย์วุฒินั่นเองครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับ มีอะไรเหรอสามเณร ดึกดึกดื่นดื่นค่ำค่ำมืดมืดทำไมถึงไม่จำวัดอ่ะ หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับคือว่าผมเห็นพระอาจารย์วุฒิกำลังทำอะไรไม่ดีกับสามเณรอาร์มนะครับ ทำอะไรหมายถึงอะไรอ่ะฮะเณร ก็ หมายความว่าทำอะไรที่ไม่ดีนะครับหลวงพ่อหลวงพ่ออย่ามัวแต่ถามอยู่เลยครับเดี๋ยวผมจะพาหลวงพ่อไปดู ผมอธิบายไม่ถูกหรอกครับหลวงพ่อ ได้ได้แต่ต้องเป็นเรื่องร้ายแรงนะเนี่ยถ้าเกิดว่าพาไปเดินเล่นๆแล้วก็ได้รู้ฤทธิ์หลวงพ่อแน่เณรอาทิตย์ ครับหลวงพ่อรีบไปดูกันเถอะครับ และหลังจากนั้นเณรอาทิตย์ก็พาหลวงพ่อเดินไปที่กุฏิของพระอาจารย์วุฒิ สามเณรอาทิตย์บอกให้หลวงพ่อค่อยๆย่องไปที่หน้าต่างห้องของพระอาจารย์วุฒิ และภาพที่ปรากฏต่อหน้าหลวงพ่อก็เป็นภาพเดียวกันกับภาพที่สามเณรอาทิตย์เห็นนั่นเอง หลวงพ่อเห็นดังนั้นแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแกเดินถอยหลังเดินกลับไปที่กุฏิแล้วแกก็โทรศัพท์หาตำรวจทันที แกเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการจับกุมพระอาจารย์วุฒิได้ในทันท่วงที พระอาจารย์วุฒิหลังจากที่ถูกจับก็ถูกตำรวจทำการสอบสวนอยู่วันข้ามวันสุดท้ายพระอาจารย์วุฒิก็รับสารภาพว่าแกได้ทำการล่วงละเมิดสามเณร และก็ได้ทำมาหลายรูปแล้วเพียงแต่ว่าทุกๆรูปที่แกได้ล่วงละเมิดนั้นแกได้วางยาสลบสามเณรทุกรูปจะไม่รู้ว่าแกได้ถูกพระอาจารย์วุฒิกระทำย่ำยีไปแล้วนั่นเองครับท่านผู้ฟัง และหลังจากนั้นพระอาจารย์วุฒิก็ถูกควบคุมตัว และก็ถูกส่งดำเนินการตามกฎหมาย หลังจากนั้นพระอาจารย์วุฒิก็ถูกตัดสินจำคุกนานหลายปี แต่ถึงแม้ว่าพระอาจารย์วุฒิจะถูกลงโทษสักเพียงใดก็ตาม ตัวกับผมเองคิดว่ามันไม่สาสมกับสิ่งที่แกได้ทำเอาไว้ พ่อแม่เขายากลำบาก ส่งลูกเต้ามาเรียนหนังสือ บวชเป็นเณรแทนที่จะได้รับความปลอดภัยอย่างถึงที่สุด แต่กลับไม่ใช่อย่างนั้น สามเณรเหล่านั้น ได้กลับถูกคนที่ชื่อว่าเป็นอาจารย์ทำอนาจารสร้างบาดแผลจนกลายเป็นแผลในใจ และไม่รู้ด้วยว่านานเท่าไหร่ แผลในใจของสามเณรเหล่านั้นจึงจะหายไปได้ คนที่ไม่รู้ตัวว่าถูกอาจารย์วุฒิล่วงเกิน ก็คงจะไม่มีความเจ็บปวดใดๆ แต่สำหรับสามเณรที่ถูกพระอาจารย์วุฒิใช้กำลังและใช้เล่ห์เหลี่ยมขืนใจเอานั้น ไม่รู้ว่าแผลในใจจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ บาปกรรมที่อาจารย์วุฒิทำกับสามเณรมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน และยิ่งกว่านั้นบาปกรรมที่อาจารย์วุฒิได้สร้างกับพระพุทธศาสนานั้น มันช่างเป็นรอยมลทิน และเป็นรอยด่างพร้อย ไม่รู้จริงๆครับท่านผู้ฟัง ว่าพระอาจารย์วุฒิจะต้องได้รับการลงโทษถึงขนาดไหน จึงจะเหมาะสมกับบาปที่แกได้ทำแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าพระอาจารย์วุฒิจะต้องได้รับกรรมแบบไหน จึงจะสะสมกับบาปที่แกได้ทำเอาไว้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ